สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่องโถล่าผมวันนี้จะแข่งจุดโทษแต่ว่าจุดโทษจะยากหน่อยคือ ดูโกนนู้นไหม โกนนู้นไหม เตะใกล้ๆโกนะเตะจุดนี้ฮะ ฮะดูซิว่าใครจะรอดหรือใครจะร่วง คอยดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กูรู้
subscribe ช่องผมนะครับจะไม่พลาดที่ไม่มาผมนะครับ เอ่อจะไม่พลาดที่ไม่ก็คือ ถ้ามีคำหยาบขออภัยนะครับ คือ รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ หกร้อย ล้านปีขึ้นไปย่อก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาบีมาก่อนเลย มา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 บีบัง
ไม่แกตายคนแรก
กูคนแรกรู้อะ
ตอนนี้น้องบีมกำลังเตะครับแมว แม่ก็ไม่เข้าแล้วครับ
มาเตะกันครับจังหวะนี้ไผ่ยิงครับอ๋อไปนู่นเลยฮะ ไปไหนเนี่ย
มึงอาจจะเข้าเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ยังถ่ายอยู่เพื่อนทำไมถ่ายอยู่ โอเค นี่
แล้วมึงพูด
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
โอ้ย มึงผิดก่อน
ไปโน่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอ
ตอนนี้ถ้าสตูดิโอเราจะได้ยิงแล้วครับทุกคน นี่เขาจะยิงครับ ไม่เข้าวะไม่เข้าวะไม่เข้าวะ ว้าว อย่างตึง เดี๋ยวจับถอนขนตูดให้หมด ที่ปานวิทย์น้อยเจริญเราจะได้ยิงแล้วครับ ยิงกันเลย
เอ้ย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 เข้า
กูต้องฝากประตูให้พวกมึงแล้ว
จังหวะนี้ไผ่เตะแล้วฮะเตะแล้วฮะเอาจังหวะนี้
เข้าอยู่แล้วครับน้องทุกคน
เข้าเข้าชัวร์เข้าแล้ว แต่ไผ่เตะตรงนู้นต่อ
ใช่ครับตรงนี้เราไปตรงนี้ แล้วระดับสองคือตรงนี้เลยดูตัวขอบมันเหลืองนะครับ ส่วนระดับสามก็จุดตรงนี้นะครับ แล้วระดับเสียก็ขอบตรงหน้าโกเลย นี่ก็มีสมาชิกเสื้อชมพูมาใหม่ นายดูดิหน้าเตะมันอะ ซ้ำ ถ้าศัตรูแล้วมันก็เข้าอีกแล้ว เข้าบ่อยจริงๆตาสองใน action
จังหวะนี้บีมยิงแล้วฮะ
ชนาทิพย์น้อยชนาทิพย์น้อยชนาทิพย์น้อย
ไม่ไม่
ไปฮะไม่เข้า
ไม่เข้า
จอบไข่เล็กที่สุด
เริ่มแล้วเด้อ
ยิงแล้วฮะ
โอ้ยแม่งไปออก
ไม่เข้า
เรมี่ยืมรองเท้าผมว่า มาแล้วครับผมมานะครับ ไม่เข้านะครับ เอาเลย เอาเลย พี่บีมตั้งจังหวะให้มันดีดิ พี่ไผ่เขาเริ่มตั้งนานละไอ้บีม
โอ้กระจอกว่ะน้อง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เฮ้ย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 โอ้จีนิดเดียว
เก้า ลูกนี้ก็ไม่เข้า
เข้าไหมเข้าไหมเฮ้ยหมูเฮ้ย
ไม่เข้า
จังหวะนี้พายยิงแล้วฮะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ระวังระวังระวังเฮ้ยเข้าเข้าโอ้โห เข้าเร็ว
เข้าอยู่แล้วครับทุกคน โอเค มาเข้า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 มา โอเคไม่เข้า
อ้ามมาจังหวะนี้พายยิงฮะไม่เข้าฮะ ไม่เข้า โอ้โห มาพาย ไม่เข้าฮะดูลูกบอลฮะไปนู่นฮะ
จะยิงลูกนี้เข้า คือเกมจบเลยครับ ตอนนี้มันได้ห้าห้านาทีต้นแล้วครับ ดูดิว่าเขาจะยิงเข้าหรือไม่ เรามาดูกัน แล้วก็ไม่เข้า
จังหวะนี้ฮะ เฮ้ยไม่เข้าฮะ ไม่เข้าอยู่แล้วฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่เข้าฮะ
อะไร
ประธานอะไรวะ ทำแม่งดิไม่ได้ที่โรงเรียนเออเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูอยากต่อยกับมึงแล้ว เฉียดนะครับทุกคน อ่ะ
ออกไปไปกลับไปเลย ก็จบคลิปนั้นก็คือการแข่งขันเนี่ยคือเสมอกันนะฮะ แต่คนที่โดนทำโทษคือบีนแต่ว่าเนื่องจากมีปัญหานิดกันนิดหน่อยก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ ก็เลยแบบก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับถ้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายถ้ามีคำหยาบอะไรขออภัยด้วยนะครับ